มันดูดมือเลยนะ
นี่ไง นี่ก็ลูกครอบครัว อ้าวรูปที่หายไปเหรอ อ้าวพี่เปิ้ลรูปที่หายไปไปทำไว้ที่ไหน
แม่จูนเปลี่ยนไป โอ้โห
อันนั้นเอาอะไรดีพี่
จู นซะเสียเลย
อันนั้นเอาอะไรดี
อะไรนะคะ
เอาอะไรดี
อ๋อแม่เจ้า
ขอแม่เจ้า
อ๋อแม่เจ้า
ถามถึงอาการที่น้องไปโรงพยาบาล
อ๋อ ใช่ค่ะก็เพิ่งสดๆร้อนๆเลยค่ะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอกันค่ะติดกันทั้งบ้านเรียบร้อยเลยค่ะ
คือเป็นกันหมดทุกคนเลยเหรอ
เว้นคนนี้กับคนนี้ค่ะใช่วันนี้ที่พี่ออไม่มาก็ป่วย
อันนี้เริ่มต้นจากใครก่อนฮะ
เริ่มจากอะไรอะ
อะไร
อะไรอะ
เอาก็เด็กโซเชียล ก็เด็กโซเชียล
เริ่มจากออก้าก่อนค่ะ
เฮ้ยออกัสหลังๆเลย
เออใครก่อนว่าเดี๋ยว
เกตแล้วก็
อ๋อเกตไปด้วยเหรอ
ไม่ได้เป็น
เกตไม่ได้เป็น
เออเอาแม่เป็นว่าเอา
เดี๋ยว ลืม
อ้าวแล้วสรุปคือได้เป็นจริงไหม
ตาย
เกตก็เป็น
สัมภาษณ์กันงงๆละ
ก็เป็นด้วยเหรอเป็นด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
เกตไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่
เอา เป็นนะ
ไม่ได้เป็นเกตอย่าให้แม่งงดิ
เลิก พอเถอะเลิกสัมภาษณ์เถอะ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
แต่เหมือนกูต้องสแกนสมอง
ใช่ใช่คนเนี้ยเขาก็ไข้หวัดสายพันธุ์เอแต่ว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาไข้สูงแบบ40ประมาณวันครึ่งแล้วยังไม่ลงก็เลยมีอาการแบบชัก พอชักปุ๊บเราอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีคุณหมอก็เลยแบบนั้นขอจับสแกนสมองได้ไหมเพราะปกติไม่ควรจะชักอะไรเงี้ยค่ะก็สแกนสมองแล้วก็รอดูอาการก็ตกใจใจหายเหมือนกันค่ะครั้งแรกในชีวิต
แล้วคือต้องบอกว่ามันเป็นไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนฤดู ทีแรกเราคิดว่าเป็นโควิดไงติดกันทั้งบ้านแล้วกูเพราะมันเริ่มจะทยอยทีละคนทีละคนทีละคนมาไงปรากฏว่าเฮ้ยคนแรกอาการโควิดเป๊ะเลยแต่ดันไม่เป็นเป็นไข้หวัดใหญ่ตอนหลัง ก็ทยอยติดไข้หวัดใหญ่กันสบายสนุกสนานทั้งบ้านเลยฮะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ฉีดวัคซีนไปหมดแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
วัคซีนหมดวัคซีนหมดใช่
ไข้หวัดใหญ่
ฉีดแล้วค่ะเราอาจจะไปโดนเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงเราอาจจะนอนน้อยด้วยพอดีปิดเทอมก็เที่ยวกันสุดฤทธิ์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฉีดทุกอย่าง
แต่ก็คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแล้วเลยใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างมีอาการชัก
ล่าสุด
พอสแกนแล้วเป็นยังไง
มีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ก็
หายสนิทแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจอะลองดูไหมล่ะ
<laughs>
อาการเป็นยังไง
ณตอนนี้ไม่มีผลกระทบอะไรค่ะไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นจากการที่เป็นไข้
ไม่มี
มาจากการเป็นไข้สูงค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมครับพี่จูนที่แบบว่า
ครั้งแรกของอากู๊ด
ป่วยและชักอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ครั้งแรกของครอบครัวที่มีความรู้จักเรื่องอาการชักนี่คือเขาคนแรกเลย
ณตอนนั้นน่ะ
ความรู้สึกแม่เราตกใจหรือว่าเรามันเป็นสิ่งที่
เป็นไง
โอ้
ใหม่
ตกใจเลยค่ะเพราะว่าชักต่อหน้าเราอ่ะ แล้วเราก็นั่งอยู่ในห้องปลายเตียงแล้วเพราะเราเช็ดตัวเขาอยู่กับพยาบาลอยู่แล้วแล้วเห็นพร้อมกันเลยดีที่มันเห็นพร้อมทั้งพยาบาล ใช่แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีก็ดีที่ใกล้มือหมอมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ควรเกิด
น่ากลัวเนอะ น่ากลัวถ้า
ณตอนนั้นคุณหมอบอกไหมครับว่าถ้าสมมติว่ามาช้าหรือว่าไม่ได้เห็นว่าน้องชักอยู่จะแบบ
ใช่ใช่ค่ะคือถ้ามันจะมีอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดบางทีชักแล้ว
ก็หนักหนัก ขึ้นสมอง
หายแล้วคือแล้ว แล้วก็ไม่มาตรวจแล้วหรืออะไรเงี้ยอันตรายจะมีค่ะมันจะมีตามมา
แล้วมีนะที่เขาบอกว่าชักแล้วขึ้นสมองไง
ใช่
พวกมัน
เชื้อ
เด็กๆกับบางทีเด็กแบบ ห่างไกลโรงพยาบาลพ่อแม่ก็คิดว่าโอ้คงเดี๋ยวก็คงหายอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยอันตรายนะฮะหมอบอกเลยว่า ถ้าเกิดอาการมีไข้ปุ๊บเนี่ยอย่าสงสัยหรืออย่าลังเลหรือคิดว่ามันจะหายเองอันดับแรกต้องถึงมือหมอก่อนนะฮะจะเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับปลอดภัยสุดฮะ
อย่างนี้พอชักแล้วถ้ามาไม่ถึงมือหมอหมอแบบว่าอาการมันขั้นไหนอะไรยังไงครับ
ขึ้นสมองไง
แต่ก
ใช่ไหมที่มัน็ชักขึ้นสมองอ่ะ
ใช่แต่ว่าอย่างของออกู๊ดอะชักแล้วเราก็ถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยคุณหมออยู่ใกล้มือหมอก็เลยขอสแกนสมองแต่เขาบอกว่าดีแล้วที่อยู่ที่โรงพยาบาลถ้าเกิดบางทีปล่อยไว้มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่อไปจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้เรียกว่ามีภูมิกันทั้งบ้านแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหนภูมิแล้วนะ
ใช่ใช่
กู๊ดโอเคไหมครับเราโอเคยัง
โอเคไหมครับ
โอเค
แข็งแรงยัง
ไม่น่าจะโอเค
โอเคครับ
เราโอเคไหม
แต่คนที่ยังตอนนี้ยังมีคนที่ยังไม่เป็น
เหลือคนนี้
ก็เหลือออเกรสที่ยังไม่เป็น
ยังไม่ได้เป็นค่ะ
อ่า
เพราะ
โอเคโอเคแข็งแรง
เป็นหวัดแล้วแล้วมันคนละโรคกัน
ออเกรสเขาแข็งแรงแข็งแรงสุดๆ
อ่า ก็น่าจะแข็งแรงดูจากคลิป
ส่วนมากคนแข็งแรงจะไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเอ
ออเกสอยากเป็นไหมลูก
อ
อยากเป็นไหมคะ
เราเหลือคนเดียวในบ้านทำไมอ่ะ
ไม่อยากเป็นออเกรสไม่อยากเป็น
รู้แต่เขาผอมลงแก้มรุดยุบแล้วนะ
บอกค่ะตามวัยค่ะ
เขาอดนมไง ตอนนี้เขาอดนม
อ๋อเมื่อก่อนที่กินนมเป็น10 ขวด
แล้วก็เล่นเล่นเล่นวันเวด้วยใช่ไหม
ไม่นะไม่นะ
นะ
อย่านะ
หรือว่าเราจะสวยขึ้นเราเป็นสาวขึ้น
ไม่กล้าไม่กล้า
ด้วยตามวัยด้วยแล้วก็เป็นธรรมดาค่ะหยุดนมเพื่อไม่ให้กินนมกลางคืนแล้วฟันผุเพราะว่ากินนมแล้วไม่แปรงฟันแล้วกินทีประมาณเป็นแกลลอนมันไม่ควรเกิด
เออ
ไม่ควรเกิดกับเด็ก
ใช
จริ่งๆห้ามเขาได้ขนาด
ตกลงกินนมเป็นแกลลอนไหมคะ
ไม่ค่อยได้กินเลยค่ะพี่ช่วงนี้
<laughs>
อย่างช่วงแรกๆที่งดน้องมีแบบว่า
งอแงไหม
ไม่ค่ะเรามีทริคเลยค่ะเพราะว่าเขาโดนถอนฟันเลยค่ะ พอถอนฟันปวดเองเจ็บเองเขาก็บอกเลยว่าเขาจะไม่กินนมตอนกลางคืนอีกแล้ว
อ๋อ
แล้ว
ก็เลยได้ร่างนี้มา
แต่ออเกสเก่งนะถอนฟันเองได้ด้วยใช่ไหมคะ นี่
แต่ฟันสวยนะ
ยังไงล่ะ ฟันถอนเองทุกซี่นะคนเนี้ย
ล่ะ
ออเกส
สุดยอดเลยเก่งเก่งคนนี้เก่ง
ดูเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบ้านเลยหรือเปล่าพี่
อะไรนะ
หมายถึงความแข็งแกร่งที่สุดในบ้าน
ความแข็งแกร่งใช่ไหม
หรือว่าตอนนี้ลดลงแล้วเพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่มีพละกำลัง
คือใช่เขาอาจจะเป็นตอนนั้นเขาเนื้อเยอะไง
อ่า
เขาตกบันไดตกเก้าอี้ตกอะไรเนี่ยไม่เจ็บตัวจะเด้งกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนื้อเยอะ เหมือนออก้าเหมือนกันออก้าก็จะเนื้อเยอะกระดูกเยอะเวลาตกอะไรเงี้ยจะโอกาสจะเจ็บยากใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่แน่แล้วนะผอมลงแล้วเนาะใช่ไหมเกส
อ่า สวยขึ้น
ใช่ไหม ยิ้มให้พี่ดูหน่อยเร็ว
สวยแล้วไหนๆยิ้มยิ้มสวยๆ
มองไม่เห็นเลย
ใช่ไหมไหนดูฟันดิดูฟันที่
ยิ้มไหนโชว์ฟันนี้
ดูฟันดิ
ถอนเองแง่
มองไม่เห็นเลย
<laughs> มองไม่เห็น
อ่ะส่วนอีกคนนึง
พี่ก้าอ่ะมา
การแข่ง กีฬาของเขาเราต้องระมัดระวังแค่ไหนเพราะว่า ยิ่งแข่งเยอะก็ยิ่งมีอุบัติเหตุเยอะตรงนี้พ่อแม่เราคุยกันมากแค่ไหนว่าน้องให้น้องแข่ง
คือจริงๆแล้วเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมัน
เกสเถอะมา เกสมาไหม
ในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะเวลาแข่งเนี่ยเขาก็ต้องสุดกันทุกคนนักแข่งต้องสุดกันทุกคนเพราะฉะนั้น การเกิดอุบัติเหตุมันมีโอกาสที่เกิดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะฝึกซ้อมมาได้ดีแค่ไหน ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้าตารางซ้อมแล้วเพราะว่า เดี๋ยวอีกประมาณ2 เดือนออก้าก็ต้องเป็นตัวแทนนักกีฬากรุงเทพมหานครไปแข่งชิงแชมป์เยาวชนแห่งชาตินะฮะที่กำลังจะเริ่มนี้ตอนนี้ก็เริ่มใช่ไหมเริ่มยังครับ
ยังครับ
เอ้า
เอ้า เฮ้ยตอบให้ตรงกันหน่อยดิเพื่อนโอ้โห
เอ้า
ไปแข่งที่ไหนคะพี่เปิ้ล
ฮะ
ไปแข่งที่ไหน
อันนี้แข่งที่จังหวัด อะไรนะ
สวรรครนะอะไรวะนครสวรรค์
นครสวรรค์นะกีฬาเยาวชนแห่งชาติปีนี้จะจัดที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะเดี๋ยวชาวนครสวรรค์เตรียมตัวเชียร์กันได้เลยนะครับ
กล้าพร้อมไหมพร้อมยัง
ซ้อมยังครับ
ที่หนึ่งนะ
แล้วซ้อมยังครับ
ยัง
เดี๋ยวเท้าเอวเดี๋ยวเท้าเอวเท้าเอวมองนี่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 
จริงๆเราระวังเรื่องอุบัติเหตุยังไงบ้างก้า เวลาแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ระวัง
กลัวไหมกลัวไหม ไม่กลัว
เราไม่ควรเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กลัวไหมกลัวไหมเพราะว่าแต่ละภาพที่มันออกมา
มองนี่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 
กลัวไหมครับ
เกณฑ์ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เออ ไม่ถามไม่ได้มาวิเคราะห์
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไม่จะบอกว่านางอะนะ ดูหน้าเปลี่ยนเป็น
น่าเปลี่ยน
ก็ดูดิหน้าเล็กลงไปดิหน้าเล็กลงเห็นป่ะ
หนุ่ม
อ๋อ
หน้าเปลี่ยน
ตามวัยด้วยแหละค่ะแล้วค่อย
แล้วออก้าตอนนี้ออก้าหน้าเปลี่ยนไหม ไม่แล้วหล่อขึ้นป่ะครับ
มีแฟนแน่เลยถ้าหล่อขึ้น
เออ
มีแฟนแน่เลย
ๆไม่มี
ตามมา
เอาครั้งนี้ออก้าตั้งเป้าจะได้แชมป์ไหมลูก เอาที่หนึ่งไหมหรือว่า
เอาครับ
ทำเอานะ
มีข้อตกลงไหมฮะกับคุณพ่อคุณแม่ว่ารอบนี้ชนะแล้วจะได้อะไร
เกมรอบนี้จะเอาอะไร
อ่ะพูดเลย
วิ่งแซบหรือยัง
บอกไว้ก่อนเร็ว
เพราะอันนี้อยู่ใน
ไงคะ
YouTube คุณพ่อไม่สามารถลืมได้พูดเลย
ออก้าจะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เดี๋ยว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 
ขอแต่ละอย่าง
ไม่อนุญาตเหรอแม่
นี่ทีหลังเนี่ยทีหลังอะขอทางนี้ดิการกีฬาแห่งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยอัดฉีดออก้าหน่อยนะครับ
ยัง
ช่วยอัดฉีดออก้าเหมือนกีฬาประเภทอื่นๆได้ไหมครับอย่างเงี้ย นะบอกเขาไป
พี่เปิ้ลอย่างทุกวันนี้พี่เปิ้ลก็คือออก support เองทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะเรื่องเงินที่จะแข่งอะไรเงี้ย
ส่วนมากก็สปอนเซอร์ครับอย่าง King Power อย่างสปอนเซอร์ที่น่ารักหลายๆอันก็เขาก็มาช่วยกันนะฮะก็ออก้าก็สามารถแข่งแล้วก็มีเงินเก็บ ในธนาคารได้อะไรจากการแข่งขันนะครับก็ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวก็รอเงินอัดฉีดจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
เออโอเค
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไร1 2 3
ดังๆ 1 2 3
อย่างแบดแซดอย่างบ่อยเอาใหม่
1 2 3
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรครับ
ทรงอย่างแบดแซดอย่าง
ลองได้ไหมเราลองได้ไหม
อ้าว
เราได้ไหม
3 4 3 4ส่งยังแบด
อ่ะแต่ได้มา
แซดยังบ่อย เอาไป
บอกเฮ้บอกเฮ้
1 2 3ส่งยังแบด พอแล้วพอแล้วไป
ขอบคุณค่ะ
ครับเอาเด็กๆขอบคุณครับ
เด็กๆขอบคุณพี่ๆขอบคุณค่ะ
แต่พอโตมาหน้าเปลี่ยนไปขึ้นจริงๆนะ
แบตหมดแล้ว ไม่
หน้าไม่เหมือนกันแล้ว
ออกู๊ดสวัสดีพี่ๆครับสวัสดีครับ
เอาก้าสวัสดีครับ
สวัสดีใหม่พี่ยังไม่เห็นสวัสดีครับ สวัสดีใหม่สวัสดีครับ
ก้า
เอาไปฝึกยนต์
คนอื่นยกไม่ได้นะมีคนเดียวที่ยกได้จ้าขอบคุณมากครับ
พี่เปิ้ลยกออเกส
มานี่ออเกสยกใหม่เลย
ยกออเกสยกออเกส
นี่คนนี้ขอบคุณค่ะ
ผอมลูกสาวแล้ว
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
โยกา
นะ ไปขอบคุณพี่เขาด้วยสวัสดีครับ
ถ่ายยังไงกับสี่คน
กล้าอยู่
พุทธมายืนนี่พุทธมายืน
ไม่เอาจับผู้ใหญ่ก็ได้
ยืนบนนี้
โอเคหนึ่งสองสามหยุด
ก้า
จริงๆเล่นกับมินยอง นี่ไงมินยองนี่ไง ส่งสายตาอยู่นั่นน่ะ มินยองเห็นนะเมื่อกี้ ส่งสายตาให้ออก้าตลอดเวลา
หล่อแล้วหล่อแล้ว
อ๋อ
พี่อย่าลืมเชียร์ด้วยนะกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ไปแบนนี่
ฝั่งนี้นะ
มา
กล้า
ก้าพุทธเอส
หนึ่งสองสามลูกหนึ่งสองสามโอเคลูกโอเคลูก
ก้า ถ้าได้นี่คุ้มมากเลยนะเนี่ยได้พร้อมกัน
จริง
ผมในกล้องนี้กล้องนี้ก้า
กล้า
กล้องนี้ต่อค่ะ1 2 3 1 2 3ค่ะเรียบร้อยโหลด
อ่ะ
ฝั่งนี้ด้วยพี่
โอเคไป
ขยับยังไงอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ก้าบอกทำไมไม่ส่งไลน์กันเนาะ